ปั่นเข้าเส้น
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆรายการปั่นเข้าเส้นนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งในช่วงบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ 13:30 น.ถึง 14 น.กับผมเป้งจิรายุ พี่ช้างลาโคนิกส์นะครับ และพี่ยศนะฮะ วันนี้เป็น3หนุ่มเลย
สามหนุ่มเลย
ครับ
ครับ
เรียก
ผมก็หายไปนานเลยเนาะ
เออนั่นน่ะสิคงแฟนๆคงคิดถึงเสียงพี่ช้างแย่แล้วเนี่ย
โอ้เสียงแหบแห้งเลย
ช่วงนี้ฟิตมากฮะเดินสายแข่งไม่ว่าจะเป็นไตรกีฬาเป็นวิ่งนะพี่ช้างนี่ตอนนี้
ครับตอนนี้ผมก็
รายการถี่เลย
วิ่งใช้งานถือว่าเราเหมือนกับว่าช่วงนี้เราได้ซ้อมร่างกาย firm แล้วใช่ไหม
ครับ
ครับ
พอร่างกายเรา firm เราก็เก็บทุกสนาม ไปซ้อมไปแล้ว
<laughs> คือมีแรงจูงใจทำให้ร่างกายได้ใช้งานนะ
ถ้ามีแรงจูงใจ ฮะ มันเป็นกิจกรรมอย่างหนึ่งนะอย่างเป้งก็เล่นไตรเหมือนกัน
ครับ
ผมบอกว่าสมมุติว่ามันเหมือนกับว่าเราทำงานชิ้นหนึ่งผลิตงานชิ้นหนึ่งอ่ะเหมือนการทำงานเลยว่าเราต้องรูทีนต้องมีการวางโปรแกรมเพื่อที่จะไปทำเป้าหมายภารกิจอันนี้ให้สมบูรณ์
ครับ
คือต้องมีเข็มมุ่งไว้ก่อนเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเราเตะบอลนะ
ถูก
ครับ
ครับถ้าเราซ้อมอย่างจริงจังทุกวันแต่กลับไม่มีสนามให้แข่งไม่มีรายการให้แข่งมันก็จะรู้สึกว่าจะซ้อมไปทำไม
อ่า
สิงสนามซ้อม
อะไรอย่างนี้
ต้องมีเป้าหมายถูกต้องครับฉะนั้น
ครับ
ครับ
แฟนคลับทั้งหลายนะครับก็ซ้อมกันเยอะๆแล้วเราก็ไปหาสนามช่วงนี้สกายเลน
ครับ
เรียบร้อยแล้วก็โอ้โห เวโรโดผมนี่เหงาเลย
เหงาเลย
<laughs>
<laughs> กำลังเห่อกำลัง
เหงา
เพราะว่าประกอบกับการจัดการที่ดีขึ้นด้วยใน
เห่อ อ่
ดีมา
การ
า
ก
จัดการคนเข้าคนออก
ครับ
ครับ
นะครับแล้วก็จุดบริการที่เพิ่มขึ้น
ครับ
ช่วงนี้ก็มีพวกสปอนเซอร์ต่างๆที่ไปจัดบูธนะครับในการแจกเครื่องดื่มด้วย
ครับ ครับ
นะครับหลายคนก็ไปกันแล้วที่จอดรถก็ดีขึ้นด้วยนะ
ดีขึ้นดีขึ้น
โอ้สุดยอดสุดยอดผมยังไม่ได้คุยเรื่องนี้คือคงรายการได้ยศคงได้คุย
อ่า
พูดคุยกันไปแล้ว
กันบ้าง
อ่า
เริ่มตั้งแต่จอดรถเลยนะ
ครับ
ครับ
1,500 คันที่คุณเลี้ยวคอยูเทิร์นสะพานเข้าไปนี่คุณไม่ต้องว่าคุณจะจอดตรงไหนว่างจอดเลยครับเพราะ
อืม ใช่
ครับ
เราต้องใช้จักรยานเข้าไป
ครับ
ครับ
พอเราสุดช่องทางปุ๊บก็มีเลนสีน้ำเงินเลยสีฟ้าเลยเพื่
อืม
อืม
อที่ให้เราเข้าไปผ่านห้องน้ำ
ครับ
ครับ
ชิงช่องให้เรียบร้อยแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้าสนามเลยถ่ายรูปสัก
ครับ
อ่า
นิดนึง
อ่า
ประกอบกับพื้นผิวถนนที่ดีกว่าเดิมเยอะด้วยนะครับหลาย
ดีกว่า
มาก
คนก็สนุกมากไปกันเป็นว่าเล่นเลยนะ
ไปกันว่าเล่นวัน
ครับ
ครับ
นี้จอยใน Facebook ชวน 4 โมงเย็นนะ
อ่
ใครคิดถึง
นะครับ
า
จอยของเราตอนนี้จอยงานเพียบมากนะครับ
แต่วันนี้ปั่นเข้าเส้นสุดพิเศษนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเราอาจจะเคยไปหาข่าวเคยไปแข่งอะไรกันมาค้างเติ่งมาอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็มาเล่ากันฟัง
ครับ อืม ครับ
วันนี้เรามีเหตุการณ์สดเลยนะฮะเพราะว่าเราเพิ่งจะไปสำรวจเส้นทางกันมาเมื่อช่วงเช้านะครับผมกับพี่ยศ
อืม ครับ
แล้วก็ทีมงานปั่นเข้าเส้นรวมไปถึงนักปั่นย่านปากเกร็ดนะครับทีมปากเกร็ดไบค์ของผมนะฮะแล้วก็อีกหลายคนนะครับตรงนั้นเนี่ยมาจอยกันแล้วก็เรียกว่าได้เริ่ม
อ่า
สำรวจเส้นทาง
ครับ
นะครับจากเรียกว่า ใต้สะพานพระราม 4นะครับถนนชัยพฤกษ์นะครับ
อ่า ท่าเรือวัดเตย
ท่าเรือวัดเตยนะครับแล้วก็ปั่นทะลุเลาะคลองหนองนาไปเรื่อยนะครับจนไป
อ่าครับ อ่า
จบที่ตลาดระแหงตลาดร้อยปีเก่าแก่ของจังหวัดปทุมธานี
ครับ
นะครับที่อำเภอลาดหลุมแก้วระยะทางเนี่ยประมาณรวมประมาณ
เออ
3.5 กิโลเมตร
เท่าสกายเลนเป๊ะ
พอ ใช่
เป๊ะเลย
ครับ
แต่เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเพราะว่าที่เราไป
อ่า
อีก feel หนึ่งอีก
สำรวจเพราะ
feel หนึ่ง
เราไปสำรวจเพราะอะไรครับพี่ยศ
เพราะเรากำลังวางแผนว่า
ครับ
จะนัดพบปะแฟนรายการ พาแฟนรายการไปเที่ยวการรายการไงครับก็คือไปกันสบายๆ
ครับ
AV สัก20
ครับ
25
อืมอืม
ท่องเที่ยวท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวพาแบบลัดเลาะไม่เจอ
เที่ยวไป
อืม
ถนนใหญ่เลย
ใช่ครับ
เพราะถือว่าปลอดภัยมากเส้นทางที่น้องเป้งนำ
ครับ
ครับ
วันนี้
วันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับ
รถเยอะไหมรถเยอะไหม
ไม่เยอะเลยนะฮะพอมี
ก็ พอมีครับ พอมีบ้าง
ไม่มีออกถนนใหญ่เลย
ไม่มีครับ
ไม่มีฮะ
ซ้ายข้างทางเป็นอะไรนะผมวันนี้ไม่ได้ไปวันนี้ผมไม่ติดละ
เป็นทุ่งนาบ้างเป็น
คลองบ้าง
น้ำเป็นคลองบ้างเป็นบึงบ้างอะไรครับ
อ๋อเป็นบึงไม่ใช่ว่าเป็น
ครับ
ในชุมชนหมู่บ้านแออัดไม่มี
อ๋อไม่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 ครับก็ไปเรื่อยๆครับ
ไม่ฮะ ลูกทุ่งเลย
ลูกทุ่งเลย
ลมเย็นๆอากาศเย็นๆไปตอนเช้า
23 กิโลนี่มีจุดพักไหมสมมติว่าน้องที่อยากจะไปร่วมเกิด
ครับ
ก็ที่คุยกันไว้ก็เราจะแพลนว่าสักครึ่งทางครับ
ไป
ครึ่งทางสัก 13 กิโล
อ่า ครับอ่า
นะครับก็จะมีเทศบาลคลองพระอุดมเนี่ยตรงนั้นเนี่ยแวะเข้าห้องน้ำได้ยังไงเดี๋ยวเอาถ้าวันที่ออกทริปกันจริงๆอาจจะประสานไว้หน่อยว่าขอพักที่ร่มแล้วก็ให้เข้าห้องน้ำให้สมาชิกเข้าห้องน้ำกันแล้วก็มีร้านกาแฟ
จะหา ใช่ อ่า ครับ
นะครับรวมไปถึงตรงจุดหมายปลายทางเนี่ยตลาดระแหงก็จะมีที่ให้พักผ่อนเรียกว่านั่ง
มีอาหาร
อ่า
กินอาหารกันนะครับก็มีหลากหลายรูปแบบให้เลือก
อ่า ครับ
นะครับ
ใช่
คือทริปเราเนี่ยเป็นทริปกิจกรรมเล็กๆที่อยากจะพบปะกับแฟนๆ
ครับ
ครับ
นะครับที่ plan เอาไว้น่าจะเร็วๆนี้
น่า
นะครับ
จะประมาณเดือนหน้าครับประมาณกลางเดือนกุมภา
ประมาณนั้นนะครับ
เดี๋ยวถ้ายังไงเรื่องรายละเอียดลองตามในแฟนเพจของเราดู
ครับ ใช่
ครับ
ครับ
นะครับวันนี้ก็เตรียมที่จะนำรายละเอียดนะครับรวมไปถึงภาพกิจกรรมเนี่ยลงในแฟนเพจของเราอยู่นะครับ
อ่า ครับ ครับ
วันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังว่าบรรยากาศนะครับที่เราปั่นกัน AV ช้าๆเอื่อยๆช่วงขาไปผมลากไส้แตกมานิดนึงขออภัย
<laughs>
<laughs> เพลินๆนะครับลากไป30เพื่อนข้างหลังบ่นกันอุบเลย
ครับ
นะครับแต่ว่ารับรองว่าสนุกสนานแล้วก็ความชำนาญเส้นทางผมว่าทีมงานเรามีเพราะว่าส่วนหนึ่งเนี่ยมันเป็นเส้นทางซ้อมของผมเลย
อ่า
ทุกๆเช้าผมก็จะปั่นเส้นนี้แหละ
ครับ
นะครับก็
ก็ขาแรงไปได้คุณเป้งดูแล
ครับ
อ่า
ขาไม่แรงเดี๋ยวผมช้างลาโคนิกดูแล
อ่า
สาวๆจะไม่แรงผมรู้
ครับ
อ่านั่นไงเรา
ช่วงนี้ทีมงานก็พยายามปรึกษากันอยู่
ครับ
นะครับว่าเราจะแบ่งทีมงานเป็นกี่ชุดดีประกบกี่ชุด
อ่าครับ
นะครับเผื่อว่า แฟนรายการเนี่ยภาพรวมๆแล้วเนี่ยเราอาจจะหน้างานอีกทีนึงว่าใครปั่นความเร็วยืนพื้นเท่าไหร่
อือฮึ
อืม
นะครับแล้วก็คนที่เป็นมือใหม่รถพับรถอะไรอย่างเงี้ยความเร็วเท่าไหร่
ได้หมด
ครับ
นะครับจะได้แบบว่าไปด้วยกันได้หรือว่าถ้าเกิดว่าความเร็วห่างกันจริงๆ
ครับ
อาจจะมีแบ่งเป็นชุดๆเพื่อให้
AB ไปเลย
อ่า
ขาแรงเนี่ยอาจจะไม่รู้สึกเบื่อมาก
อ่า
ครับ
ถ้าใครอยากจะยิงเดี๋ยวผมส่งน้องเป้งไปรับแขก
อ่า
<laughs>
AB เท่าไหร่สั่งได้ใช่ไหม
อ่า
สั่งได้
สั่งได้
นะครับแต่ถ้าเกิน35ไปนี่ผมก็ลากเหมือนกันนะครับผม
<laughs>
นะฮะแต่ว่าแน่นอนว่าเส้นท้องนาเนี่ยมีความปลอดภัยสูงนะครับแล้วก็ที่ต้องระวังนะครับอย่างหนึ่งที่จะบอกไว้ก่อนก็คือเรื่องของลม
ครับ อ่
อืม
คือลมเขาจะไม่เหมือนเราปั่นถนนใหญ่ทั่วไปท้องนาจะมีลมข้าง
า ครับ
มีลมข้างมีลมอลวนซึ่งบรรดาโปรล้อขอบสูงเนี่ยต้องระวังนิดนึง
อ่าทีนี้พูดอย่างนี้
ลมข้างนี่ปั่นยากเนาะ
ใช่แล้ว
ครับ
รถแบบไหนที่ควรจะไปกับเราดี
ได้ทุกแบบเลย
อาจจะที่ survey มา
อ่า
นะครับจริงๆได้ทุกแบบแต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยเสือหมอบเป็นหลัก
ครับ
นะครับมีเสือภูเขาคันหนึ่งนะหรือไฮบริด
มีไฮบริดครับ
หนึ่งคันนะครับ
มาบ่นกับผมเหมือนกันเพื่อนผม ตามไม่ทันอ่ะสงสัยต้องไปงอกหมอบอีกสักคัน
<laughs> จริงๆแล้วมาได้หมดนะครับเพราะว่าถ้ากรุ๊ปที่ความเร็วต่างจริงๆเราอาจจะมีการแบ่งกรุ๊ปเช่นมีรถพับมา
ครับ
ครับ
มีไฮบริดหรือว่าเสือภูเขาที่อาจจะทำความเร็วได้ไม่ถนัดนัก
ครับ ครับ
เราก็จะมีการดูแลอย่างดี
ใครแบบ
นะครับ
อยากจะพาแฟนไปปั่นด้วยมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง
น่าผมคิดว่า 23 กิโล 23 กิโลตอนนี้คนที่เคยปั่นแล้วเนี่ย
ก็ไปได้
ครับ
ผมว่ามันธรรมดาเนาะ
ครับ
ไปแค่23 กิโลเนี่ยถ้ายิงกันจริงๆอย่างแป้งยิงไปเนี่ยไม่กี่นาทีก็ถึงแล้ว
อืม
<laughs> เมื่อ
ฉะนั้นว่าฟุ้งฟิ้งกันไปนะ
ครับ
ครับ
ทุกคนคงจะไปถึงหมดอ่ะ
ครับเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
AV 25 ขาไปนะครับ AV 25 สรุปแล้วก็ถึงจุดหมายปลายทางในเวลาอยู่ที่53นาที
ครับ
ใช่
อ่า
ถึงจุดหมายปลายทาง
เพราะ 23 กิโลใช่ไหม
ครับขากลับก็ชั่วโมงกว่าๆเพราะว่าเราลดความเร็วเฉลี่ยลงเพราะว่าพยายามจะปรับความเร็วให้
ครับ อ่า
เป็นกิจกรรมจริงนะฮะวันจริงว่าควรจะไม่เกินนี้
ครับ ใช่
คือ
นะฮะ
จะ
ปั่นมองวิวบ้าง
อ่า
<laughs>
จะหาร้านให้แฟนรายการได้พักด้วยอะไร
<laughs> ครับ
ใช่นะครับ
ด้วย
ก็ survey ให้โอ้คุณเป้งคุณยศวันนี้ก็ survey เพื่อแฟนคลับของเรา
ครับ
ครับ
จะได้ไปสังสรรค์กันเป็นเส้นทางหนึ่งที่ผมก็ไม่เคยไป
นะครับ นะฮะ
คงจะต้องไปแน่ๆละกุมภานี้เนาะ
อ่า เยี่ยมครับพี่ช้าง
<laughs> โอ้อยากเจอมากๆนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยมาจอยกันนะครับยังไงเนี่ยเดี๋ยวในแฟนเพจของเราจะมีการนัดแนะอย่างเป็นทางการอีกครั้ง
ครับ
อ่าครับ
หนึ่งแต่วันนี้ก็จะมีพรีวิวเส้นทางนะครับให้ดูว่าบรรยากาศเนี่ยสวยงามแค่ไหนสองข้างทางนะครับใครที่ไม่เคยปั่นแล้วโอ้โหสองข้างทางเต็มไปด้วยธรรมชาตินะครับเป็นท้องนาเป็นบ้านคนลักษณะที่แบบว่าเหมือนอารมณ์ต่างจังหวัดหน่อยๆนะฮะแล้วก็มีร้านของชำมีอะไรเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยไปตลอดทางแล้วก็เจอรถใหญ่น้อยมากนะครับนานๆจะมาสักคันหนึ่งนะครับมาแล้วก็มีการตะโกนบอกกันตลอดว่ามีรถหลังมาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วตอนนี้ถนนที่ทำอยู่นะครับในช่วงของถนนลาดหลุมแก้วนะครับที่เส้นหน้าจะเป็นทางหลวงหมายเลข9นะครับเป็นคู่ขนานกับกาญจนาภิเษก
ครับ ครับ อืม อ่า อ่า ครับ อืม
ช่วงนั้นเนี่ยก่อนที่จะเลี้ยวโค้งไปตลาดระแหงเนี่ยตอนแรกมีการทำถนนอยู่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็นหลังสนามวีซาโนสนามไตรกีฬาด้วย
อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้ พื้นผิวถนนปรับเรียบร้อยแล้ว
กริป
ที่ผมชี้แจงพยศไปนะครับตอนที่ปั่นสำหรับท่านที่
ครับ
คิดจะเริ่มต้นแข่งไตรกีฬาก็อาจจะได้ไปเห็นแวบสนามด้วย
สนาม วิซาโน
อืม
สามารถเลี้ยวเข้าไปดูได้ไหม
ได้ไปดู ฮะ
ผมอยากเห็นมากเลยเนี่ย
ก็วันธรรมดาวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเขาก็เปิดให้เข้าไปดูนะสามารถแวะเข้าไปดู
มันสมมติว่าทริปนี้ที่เราจะไปเนี่ยมันเห็นบึงเลยไหม
ครับ เห็นฮะเห็น
เห็นบึงที่เขาซ้อมว่ายน้ำกันเลย
ครับเห็นครับมองเห็นอยู่เพราะว่าเขาไม่ได้ล้อมรั้วอะไรมิดชิดมากมาย
แล้ว เส้นทางนี้เวลาเขาแข่งที่นู่นน่ะเขาใช้พวกนักไตรใช้ด้วยไหม
ใช้ครับใช้เส้นที่เราปั่นกันไปตลาดระแหงเส้นนี้จะเป็นเส้นที่นักไตรใช้วิ่งแล้วก็ใช้ปั่นจักรยานด้วย
ใช้เส้นนี้ใช่ไหม อ๋อของวิซาโนที่เขาจัด
ใช่ใช่นะฮะวันนั้นก็จะมีมาแชลมากันให้ก็
โอ้
ถือว่าถ้าใครจะไปแข่งก็ได้ลองเส้นทางด้วย
ใช่ใช่หรือว่าคุณก็ไปได้ใช้สนามที่เขาใช้แข่งของไตร
อ่า
ครับ
กีฬาเนอะ
ครับ
ระยะแค่23 กิโลก็ระยะ standard อ่ะนะฮะ
ใช่ใช่นะครับก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะเราไปท่องเที่ยวด้วยจักรยานกันไป ชิลกันไปพบปะพูดคุยในสิ่งที่เราชอบตรงกัน
เดี๋ยว เดี๋ยวต้องเชิญชวนพอไปถึงที่ตลาดเนี่ย
ครับ
ครับ
มันเป็นตลาดน้ำหรือตลาดธรรมดาตลาด
เป็นตลาดน้ำเป็นคลองเล็กๆอะฮะ
อ๋อของ
เป็นของ
ตลาดธรรมดาเป็นแบบว่าตลาดเก่าๆนะฮะ
เล็กๆเหมือนกับว่าไปวินเทจ
ประมาณนั้น
อ่า
ไปเดินตลาดซึ่ง
อ่า
ของเก่ามีอาหาร
ครับก็ลอง
ครับผม
search ดูก็ได้ว่าตลาดระแหงเนี่ยมีอะไร
ตลาด
ครับ
มีอะไรอร่อย
อาหาร อื
อ่า
นะมีร้านอร่อยหลายร้านอยู่เหมือน
ม
วันนี้ก็ไปโดนก๋วยเตี๋ยวต้มยำกันมา
กัน
โอ
อ่านี่ครับมี
้
<laughs>
แฟนรายการบอกว่าคุณเป้งได้โปรดจัดวันอาทิตย์นะครับอยากไปด้วย
วันอาทิตย์ก็ไม่ต้องจัดรายการ
จริงๆแล้วถ้า
<laughs> ผมน่าจะเป็นวันเสาร์อ่ะ
อ่า
อืม
อยากจะให้เป็นวันเสาร์เพราะว่า
อืม
ด้วยความที่ความเร็วในพิกัดแต่ละท่านเนี่ยไม่เท่ากัน
ครับ
ผมเกรงว่าถ้าจัดวันอาทิตย์เราจะกลับมาจัดรายการไม่ทัน
ไม่ทันไม่ทัน
นั่นน่ะสิครับ
คงจะไม่ทันนะฮะ
ไม่งั้นอาจจะต้องนัดเช้าเลยแบบ
คือวันนี้ก็จบครึ่งวันได้แต่ทีเนี้ยถ้าเรามีการกิจกรรมที่เรามีพูดคุยหรือว่าเรามีแวะจุดพักมากกว่านั้นผมเกรงว่ามันจะฉิวเฉียดเกินไปหน่อย
อ่า ครับ ใช่
นะครับในการที่เราจะกลับมาสถานีทันหรือเปล่า
มันจะไม่สนุกเนี่ยคุณเป้งเพราะว่าเราสมมติว่าเราสตาร์ทที่ประมาณสัก8 โมงเงี้ย
ครับ
ครับ
เราก็ไปถึงตลาดปุ๊บไปสัก10 โมงไปหาอะไรทานใช่ไหมฮะมันก็อาจจะไปมื้อสัก11 โมงกลับมาก็เที่ยงกว่าบ่ายโมงแล้วกลับคงไม่ทัน
ครับใช่
นะฮะจริงๆแล้วใจเนี่ยอยากจะจัดสัก 7 โมง 7:30
อ่
อ่า
นะจะได้เริ่มเช้าหน่อย
า จะได้มีแบบอากาศเย็นๆบ้างได้
ครับ
นะฮะ
สูดอากาศยังไม่ต้องใส่ปลอกแขนไม่ต้องคลุมหน้ากัน
ใช่ใช่
ใช
อ่
่
แต่เบื้องต้นเนี่ยฮะเพื่อป้องกันไม่ให้รายการของเราว่างเปล่าไม่มีคนเข้านะ
า
<laughs> คงจะต้องเป็นวันเสาร์แหละ
<laughs> ครับ
นะครับคงจะต้องเป็นวันเสาร์นะครับ
ก็เดี๋ยวลองดูอีกทีครับอ่
ไม่วันอาทิตย์
ได้
า
อาทิตย์ก็วาเลนไทน์เลยสิ
อ่านั่นน่ะสิครับ
คู่รักไปปั่นกันไหม
ไม่รู้ฮะ
<laughs> ไม่รู้ว่าเขาจะไปเสียเหงื่อไปตากแดดกับเราหรือเปล่านะฮะคู่รักแต่
เอ
เออ
ว่าพูดถึงถ้าไปได้ก็วันอาทิตย์ได้ก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึงนะ
อ อ่
ครับ
นะครับปั่นวันวาเลนไทน์อย่างนี้นะครับอ่ะก็เป็นกิจกรรมส่งเสริมนะครับแล้วก็ให้เราได้พบปะกันตอนนี้อยากรู้แล้วนะฮะว่าที่พูดไปเนี่ยส่ง
า ครับ
SMS มาพูดกันได้นะ
ได้ได้
อ่าได้ได้ครับ
รวมถึงทางแฟนเพจของปั่นเข้าเส้นด้วยว่าถ้าเราจัดจริงๆสมมติเอาเป็นสมมติตอนนี้นะปักหมุดไว้ว่า13กุมภา
ครับ ครับ
อ่า
เบื้องต้น13กุมภาตรงกับวันเสาร์
มีใครสนใจอืมอืม
ออกสตาร์ท 7 โมงนะครับที่ท่าน้ำปากเกร็ดนะท่าน้ำวัดเตยนะครับ
ครับ อ่า
ใครสนใจจะไปกับเราบ้าง
ที่จอดรถพร้อม
พร้อมนะครับ
อ่าจอดในวัดจอดในท่าเรือได้หมด
ใช่นะครับ
อ่ามีเซเว่นให้เตรียม
present
อืม
อิ่มท้อง
ว่าจุดหมายปลายทางเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตลาดที่โดดเด่นอะไรแต่ว่าความโดดเด่นก็คือธรรมชาติ
ครับ
เส้นทาง
สองข้างทางและเส้นทางที่คุณจะไม่ต้องสัมผัสกับถนนใหญ่เลย
อื
อ่า
ม
นะฮะ
สูดอากาศเต็มปอด
ครับ
ก็ว่าได้เลยนะ
ครับ
ใช่
เรียกได้ว่าเส้นทางนี้ผมกับเพื่อนๆนี่บุกเบิกมาด้วย Google Map โหมดเดินนะฮะ
อือหือ
คือปลดโหมดเดินเพื่อจะได้รู้ว่าถ้าเกิดเส้นทางเดินเป็นยังไง
ครับ
ก็เรียกว่าลัดเลาะกันมาจนได้เส้นทางนี้มานี่แหละนะครับ
อืม โอ้สุดยอดแล้วปกติมีนักปั่นไปปั่นเยอะไหม
อ่า
เยอะครับในช่วงเช้าๆโดยเฉพาะต่างชาติ
อืมต่างชาติเลย
นะฮะพวกฝรั่งที่อาศัยอยู่แถวย่านปากเกร็ดเนี่ย
อืมอืมอืมไปใช้เส้นนี้ไปซ้อมไปปั่นกัน
ก็จะชอบใช้เส้นนี้แต่ว่า
ครับ
อย่างเราเนี่ยไปเริ่ม 7 โมงนะครับ
อืม
7 โมงเรากลับสัก 10 โมง 9 โมงเนี่ยฝรั่งเรียบร้อยแล้วเสร็จแล้วเพราะเขาปั่นตั้งแต่
อ่า
5:30 6 โมงเขาจะไปเช้ามากแล้วก็บรรดาขาแรง
อืม อืม
นะครับรวมทั้งคนที่ไปแข่งบ่อยๆนะฮะเดวิดลอนสเตลผมเห็นใน Strava
อืม
เป็นนักแข่งที่ขึ้นชื่อคนหนึ่งของปากเกร็ดถ้าใคร Strava เขาจะมี segment ต่างๆที่บอกว่าคนเนี้ย
อืม
segment ใครเร็วที่สุดเขาเป็นเจ้า
อืม
segment ของเส้นแถวนั้นเลย
อื
อื
ทุก segment ตรงนั้นเนี่ยโดยมากเดวิดลอนสเตลจะอยู่อันดับไม่1ก็2ตลอด
ม
อือ
อ่า
มีฝรั่งเสร็จแล้วก็ segment ต้นๆเนี่ยนะฮะที่1ถึง5ถึง7เนี่ยส่วนใหญ่เป็นฝรั่งทั้งนั้นเลยในเส้นนี้
ครับ
แสดงฝรั่งซ้อมเยอะ
อืม
ซ้อมเยอะซ้อมเยอะ
เป็นเส้นทางถ้าเกิดระดับนี้ไปซ้อมคือเป็นเส้นทางที่ใช้ได้แล้ว
ก็เจอ ใช่ ผมก็ปั่นไปก็เจอเรื่อยๆนะก็ปั่นไปเดี๋ยวก็ไปอ่ะ
ใช่
อืม
เลยผมไปอ่ะสักพักวนกลับมาหลงมาตามผมอีกอะไรเงี้ย
<laughs> แต่วันนี้เจอเพื่อนร่วมทางเยอะนะครับสวนกันมาเป็นขบวนเลยก็มี
อ่าเจอครับเจอ ใช่
ก็สำหรับแฟนคลับนะครับที่ไปปั่นสนามสกายเลนแล้วอยากจะเปลี่ยน 23.5 กิโลเหมือนกัน
ครับ
อ่าครับ
ลองมาเอาลมธรรมชาติของบึกคุกท้องนาบ้างนะ
อืม ครับ
อ่าครับ
ว่าที่บึงแล้วก็เป็นอะไรอีกอย่างหนึ่งซึ่งไม่เบื่อ
อ่
ออกมาท่อง
ใช่
า
เที่ยวบ้าง
อาจจะติดใจแบบการแบบผมก็ได้สายทัวริง
ใช่
สายทัวริง
ปั่นไปกิน
นะครับ
ปั่นไปกินปั่นไป
เพราะจุดเริ่มต้นของผมก็เส้นนี้แหละนะครับเริ่มต้นเส้นนี้จากสั้นๆแล้วก็ขยายไปเรื่อยนะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ร่วมสัมผัสประสบการณ์แบบผมบ้าง
อืม อ่า
ก็ติดตามในแฟนเพจเนาะ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวทีมงานเราก็จะลงแล้วก็อาจจะมาลงชื่อคอมเมนต์ว่าคุณจะเริ่มเดินทางไหมเราจะได้รู้จำนวนคน
อ่า ครับใช่
ว่าประมาณไหนแต่เรามาปักหมุดประมาณวันที่13กุมภาพันธ์
เพื่อ
13
อ่
ไว้ก่อน
กุมภาพัน
า
ก่อนวาเลนไทน์
ธ์นะครับ
ครับผม
นะครับไปออกแรงให้คุณเฟิร์มแล้วค่อยไปพาแฟนเที่ยววันอาทิตย์
อ่า
<laughs> อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเบื้องต้น13นะฮะลองส่ง SMS หรือว่าข้อความมาในแฟนเพจของเราโพสต์ก็ได้นะฮะว่าจะไปจอยกับเราเนี่ยกี่คนเราอยากเห็นมากเลยตอนนี้
ครับ อ่าเผื่ออาจจะมีของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆเตรียมไปให้แฟนรายการบ้างอ่า
นะครับ แน่นอนต้องมีแน่นอนนะครับพูดถึงกิจกรรมไปแล้วนะครับฝากแฟนๆติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณนะครับก่อนจะลงภาพขอบคุณช่างภาพคุณเดซี่นะฮะวันนี้โอ้ถ่ายทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอให้เราเยอะมากนะครับตัดต่อเสร็จเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะมาลงกัน
ที่ไหนวันนี้ที่ไปเหรอ
ที่ไปเนี่ยฮะ
โอ้อย่างนั้นเดี๋ยวต้องให้
อ๋อ
นี่ผมก็มี
ทีมงานลงโชว์เพราะว่าเป็นวิดีโอเราจะได้เห็นภาพเลย
ครับ
ครับนะฮะชื่อคุณเด
ครับ
ว่าเส้นทาง
ซี่นี่เป็นผู้ชายนะครับผม
ครับ
<laughs> เรามาว่ากันต่อที่เรื่องของอุปกรณ์นะครับหลังจากในเรื่องของทริปของเราแล้วนะฮะวันนี้เราจะพูดกันเรื่อง
ครับ
cleat
คลิป
คลิกอ่า
ว่าคุณเป้งเจอแต่ที่นั่งคุยก่อนเข้ารายการคุณเป้งไปเจออุปสรรคอะไรคลิป
cleat หักครับ
ครับ
หัก
อ่า
ไปหักตรงตัวเกี่ยวซะด้วยครับวันนี้เลยปั่นข้างเดียวอีกข้างหนึ่งประคองกลับดีว่า
นั่น
อ่า
เหลือระยะทางแค่4กิโลเมตรไม่งั้นเราผมเมื่อยแน่ๆนะฮะก็
ฮะ
cleat เนี่ย
ลักษณะของคลิปคืออะไรบางคนอาจจะไม่รู้พูดประมาณ
ขยายความก่อน
ครับ
นะฮะ cleat ก็คือ มันต้องใช้ประกอบกัน2อย่างบันได cleat ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ตัวรองเท้าที่มี
ใช่
cleat ก็คือรองเท้าปั่นจักรยานนั่นเอง
ฮะ
ครับ
แล้วก็ต้องถูกประเภทกันนะครับถ้าเป็น cleat เสือภูเขาบันไดก็ต้องเสือภูเขา
ใช่
ครับ
ถ้าเป็น cleat รองเท้าหมอบนะครับหรือว่า road บันไดก็ต้อง road
ครับ
นะครับมันก็คือตัวคลิปล็อกที่อยู่ขันติดอยู่บนรองเท้าคุณเอา
ครับ
บันได
ไปล็อกกับตัวบันไดนั่นเองนะครับ
อืม
ถามว่าทำไมต้องล็อกเฮ้ยมันอันตรายไหม
อือฮึ
นะฮะ
ครับ
ประโยชน์ของ cleat ก็คือว่าช่วยเท้าคุณไม่หลุดจากบันไดมันเป็นทั้งประโยชน์และโทษในเวลาเดียวกัน
อ่า
ประโยชน์ของเขาก็คือว่า ทุกครั้งที่เราปั่นจักรยานนะครับทุกวันนี้ถ้าเราปั่นบันไดธรรมดาเนี่ยเขาเรียกว่าถีบ ไม่ได้เรียกว่าปั่น
อือฮึ อืมถูก
ที่เรียกว่าถีบเพราะว่าในหนึ่งวงรอบที่คุณปั่นไปนะครับ
มันถีบ
ครับ
เวลาบันไดอยู่12นาฬิกาเป็นจุดที่น่าจะส่งพลังได้เยอะที่สุดหรือว่า1นาฬิกา แต่พอเท้าคุณตกมาที่6นาฬิกาเมื่อไหร่
ครับ
อือฮึ
นะครับนั่นคือจุดที่ dead spot ก็คือว่าจุดที่พลังเนี่ยหายนะครับทำให้สมมติที่ผมพูดที่เป็นเท้าขวานะ
อืมอันนั้นอีกฝั่งนึงก็ขึ้นไปเที่ยง
ทำให้เท้าซ้าย ของคุณที่ขึ้นไป ตำแหน่ง12นาฬิกาต้องออกแรงแทนนั่นหมายความว่าเท้าคุณออกแรงได้ข้างละครึ่งรอบ
ครึ่งรอบ
อ่า
ซึ่งวัตต์ออกมาไม่เต็มพลังออกมาไม่เต็มโดยเฉพาะนะครับเวลาที่ต้องขึ้นเนินทำความเร็วหรือขึ้นเขาตรงนี้สำคัญมาก
สำคัญมาก
ครับ
คลีทจะช่วยคุณได้นะครับเพราะว่าพอคุณมีตัวล็อกบันไดแล้วนะครับที่ไม่ว่าคุณจะเหวี่ยงเท้าไปทางไหนควงไปทางไหนก็ติดเท้าคุณไปเนี่ยจะช่วยให้สองข้างของคุณเนี่ย
ครับ
smooth แล้วก็เรียกว่าปั่นได้เต็มวงรอบทั้งสองข้างนั่นเอง
ครับ
ครับ
ตอนคนใส่คลีทใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมีให้ท่องเตะปาดดึง
อ่า
เคยได้ยินไหม เตะปาดดึง
ปาดดึง
เตะปาดดึงหรือว่าถีบปาดดึงแล้วเตะ เตะพอเตะมันก็ถีบมาถีบปาดดึง
ครับ
ครับ
ถีบคือกดตรงประมาณสัก2 นาฬิกา
ครับ
ครับ
1 2 นาฬิกากดลงมาพอมาถึงสัก5 โมงปาดปาดเหมือนก็บอกว่าปาดเหมือนเราเอาเท้าปาดอะไรเลอะเท้า
ครับ
อ๋อ
ปาดแต่หญ้า
อ่าครับ
ปาดมาข้างหลังนะครับปาดมาข้างหลังสัก7 โมง
ครับ
แล้วดึงก็ดึงขึ้นมา
อื
ดึงขึ้นมา
แล้วก็เตะเตะไปข้างหน้าเตะไปข้างหน้า
ม
ถีบปาดดึงเนี่ย
อ๋อ
ครับ
มันจะเป็นช่วยอย่างที่คุณเป้งว่า
ครับ
ครับ
ช่วยแรงทั้งขึ้นทั้งลงคุณ มีแรงดึงฉะนั้นแรงส่งมันจะมีทั้งรอบเลย
อ๋อผมแต่ผมไม่เคยได้ยินเนี่ยผมได้ยินเคยได้ยินแต่ว่าล้มแน่แน่
ไอ้เรื่องล้มนี่ที่คุยแล้ว
<laughs> แล้วก็ ล้ม3ครั้งนะครบ 3 ครั้งเมื่อไหร่เทพเลย
<laughs> ก็บอก อ่าแล้วกูจะไม่ล้มอีกแล้ว
นะฮะ
แต่คุณอย่ากลัวล้มล้มนี่ผมว่าเกือบ 100% เอา 99% คุณมีไม่ล้มเนี่ยคือเขาอาจจะโกหกว่าเอ้ยผมขี่ล้มไม่ล้มไปแอบล้มคนเดียว
ครับ อ่า
แต่ การที่ใส่คลีทล้มเนี่ยคุณเป้งมีประสบการณ์แล้วคุณจะมีประสบการณ์เวลาคุณถีบด้วยความเร็วหรือล้อคุณหมุนวงอยู่มันไม่คลีทไม่สามารถทำให้คุณล้มได้ง่ายผม
ครับ ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
กลับไม่ทำให้คุณล้มด้วยซ้ำไป
ถูกต้องครับ
เพราะมัน balance จุดที่จะล้มที่สุดคือคุณรถหยุดนิ่งแล้วลืมถอด
โอ้โหนั่นคลาสสิกเลย
ความเร็วศูนย์
<laughs> ความเร็วศูนย์
ศูนย์และลืมถอด
ครั้งแรกสุดมากคืออ้าวหยุดแล้วคุณถอดไม่ทันแน่มันก็ต้องเอียงซ้ายเอียงขวาไป
ครับ
ครับ
ข้างหนึ่ง
ครับ
เลข
โดยสัญชาตญาณคือพอตกใจรถเอียงปั๊บเนี่ยเราแทนที่เราจะปลดคีทด้วยการบิดข้อเท้าออกเรา
ครับ
อ่า
จะยกเท้าขึ้นก่อน
อ่า
ทีนี้กว่าจะได้สติไม่ทันแล้วฮะ
อ่า
ไม่ทันยกไม่ทัน
ล้ม
เรียบร้อยครับ
นะแล้วมันจะเป็นอย่างนี้ด้วยอีกอย่างหนึ่งพอหยุดนิ่งปุ๊บถอดแล้วเหมือนกัน
ครับ
ถอดข้างขวาแต่ลงข้างซ้าย
อ่า ผมเลยตัวผมเลยอันเนี้ยผมถนัดเวลา
<laughs>
ลงจักรยานจะลงเท้าซ้ายไง
ครับ
วันนั้นก็กดเท้าขวาเสร็จปั๊บปั๊บเบรก
รถเอียงซ้าย
อ่านไม่คุยกับเพื่อน เขานั่งพักอยู่ในรฟมนะครับ
นี่ยังไงนี่ ครับ
ครับ
เอ้ยไม่ปั่นกันแล้วเหรอเบรกเผลอไปอีกเบรกปึ๊บ
เบรกหยุดเลย
เอ๋
แต่ไปลงอีกฝั่ง
แล้วผมพยายามจะขืนลงข้างขวาแล้วนะ
ครับ
เอ๋
ไม่ได้
หลายคนนี่ไปล้มตรงแยกไฟแดงก็มี
อ่ามี
ผมหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเลยสมัยหัดปั่นใหม่ๆอายมากเพื่อนเรียกไง
ครับ
พอเพื่อนเรียกชื่อเสร็จเราก็เบรกอะไรเหรอ
อ่า
ไม่กระทันหันไงเราก็นึกว่ามีเขามีล้มหรือเขาอะไรเขาเรียกเราข้าง
เรียบร้อย ครับ
อ่า
หลังปุ๊บเราก็หยุดอะไรอะไรเหรอปุ๊บอ้าว
อ๋อ
อ่า
ตอนนี้ก็เอารู้แล้วจะเอียงข้างซ้ายคือล้มแน่จะเอาซ้ายหรือขวา
ครับ
อ่าครับ
พอซ้ายเลยก็แล้วอีกแปลกนะเวลาเราล้มตอนรถหยุดดิคลิปมันไม่หลุดนะเพราะมันลงไปตึ๊กมันติดปึ้ง
อ่า
มันหลุดเลย
สองไม่ยังไม่หลุดลง
เอายัง
ติดอยู่สองข้างแล้วรถมันก็ทับขาเราอ่ะ
ครับ อ่
อ๋
ไอ้พวกมันเรียกมาไม่บอก
า
อ
ไม่มีอะไรโทรศัพท์เข้าเขาจะคุยด้วยบอกอ้าว
อ้าว
มัวแต่พูดมาถอดคลิปมาอายเขามากหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือคนเต็มร้าน
อ่า แต่ไม่ต้องกลัวว่ารถจะเป็นรอยนะ เพราะว่าตัวเราติดอยู่
รถไม่พอตัวเราบาง สัญชาตญาณนะยกรถกลัวรถถลอก
พูดถึงประสบการณ์การล้มของแต่ละคนไปแล้วนะครับทีนี้ก็ต้องมาแนะนำกันแหละว่าใช้
ครับ
cleat เริ่มต้นยังไงทำยังไงให้ปลอดภัย
อืม
นะครับอันดับแรกซื้อรองเท้าถ้าคุณขี่เสือหมอบนะครับก็แนะนำว่าต้องซื้อรองเท้าหมอบนะครับ
คลิปของเสือหมอบ
แล้วก็ cleat เสือหมอบบันได
อ่า
cleat เสือหมอบด้วยเพราะว่ามันมีผลในการ fitting
ครับ
บางคนบอกว่าไอ้ cleat ภูเขาปั่นหมอบก็ได้ก็ปั่นได้
ได้ครับ
ปั่น
แ
มี
ได้ครับ
ต่เวลาถ้าไป
ใช้เยอะ
fitting จริงจังช่างเขาไม่ถนัดจริงๆเขาบอกว่าองศาบางอย่างมันจะเซ็ตไม่ได้นะครับ
อืม ถูก
อืม
เสร็จแล้วพอซื้อรองเท้ากับ cleat มานะครับขันที่อยู่ตรงบริเวณจมูกเท้าไปดูในเน็ตเนี่ยจะมีวิธี fitting อยู่
อืม
อ่า
นะครับพูดอย่างเงี้ยมันเห็นภาพยากจมูกเท้าก็คือตรงสันนะ
อ่า
ตรงปุดๆของนิ้วโป้ง
ครับซึ่ง ต้องอยู่ให้มันอยู่กึ่งกลางเพราะนั่นคือจุดส่งแรง
ครับ
ที่ดีที่สุดนะครับในตำแหน่งในการติด cleat นะครับแล้วก็ติดให้ตรงอย่าให้เท้าบิดออกซ้ายออกขวาเวลาอยู่บนบันไดนะครับ
ครับ
เสร็จแล้วพอได้ cleat มา ถ้าเป็นบันได cleat ทั่วไปนะครับไม่ว่าจะเป็นชิมาโน่เอ็กซ์สตาร์นะครับโดยมากจะมีด้านหลังที่ไว้ขัน
อืม
ปรับความแน่นนะครับถ้า
อืม
อืมอืม
อยู่บนสุดก็คือหลวมสุดลงมาตรงกลางก็คือระดับกลาง
ครับ
ครับ
ลงมาล่างก็คือแน่นสุดโดยมากเนี่ยเขาขันมาหลวมสุดอยู่แล้วไม่
อืม
อืม
ต้องไปปรับนะครับเริ่มต้นแรกๆไว้หลวมสุดก่อน
ผมว่านั้นปล่อยฟรีไว้ดีกว่าอืม อืม
ครับ
เพราะว่าคนไม่คุ้นเนี่ยหลวมสุดก็ปลดยากพออยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะครับไว้คุ้นเนี่ยอยากจะให้มัน stiff ขึ้นก็ค่อยไปปรับให้แน่นขึ้นนะครับแต่อันดับแรกไว้หลวมสุดและพอเริ่มต้นปั่นนะครับ
ครับ
เริ่มต้นด้วยจากบันไดธรรมดามาเป็น cleat ใหม่ๆอย่าออกถนนใหญ่เด็ดขาดเลยนะครับ
ไม่ได้เลย
อ่า
สัปดาห์แรกหรือ2สัปดาห์เป็นอย่างน้อยนะครับใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านฮะ
ครับล้มในหมู่บ้านก่อน
ปั่นปั่นอะไรที่มีข้างซ้ายเป็นหญ้า
บ้านใครมีหมาปล่อยหมามาตัดหน้าจะได้ปลดให้เคยชิน
ว่าผมใช้เทคนิคอย่างนี้ผมไปปั่นในสนามกีฬาซึ่งไม่มีรถเลยรอบราชมังคลาเนี่ย
ครับ อ่า
1-2 ชั่วโมงทั้งวันสองวันเต็มคือขึ้นปุ๊บใส่ติ๊กแก๊กสองข้างพอปั่นไปสัก5
อ่า
เมตรถอดตึ๊กลงตึ๊กตึ๊กสองข้างถอดวันละชั่วโมง2
อ่า ครับ
ชั่วโมง
อืม
ผมทำอย่างนั้นอยู่เป็นสัก2 วันน่ะ
ครับ
ครับ
จนก็ชัวร์ละแต่ผมถนัดลงข้างซ้าย
อ่า
อ่า
ติ๊กลงเพราะผมจะถอดข้างเดียวบางคนถอดสองข้างเลยนะแกแต่แล้วแต่ถนัด
อ่าอ่าอ่า
ครับ
ของผมจักข้างซ้ายข้างเดียวแล้วผมก็ลงอ่ะขึ้นใหม่
อืม
ปั่นไปอีกสักสองสามสองสาม5 เมตร10
ครับ
ครับ
เมตรตึ๊กลงใหม่ทำอย่างนี้ให้ชินเลยครับเพราะว่าหนึ่งเรารู้จังหวะถอด
อืม ครับ
รู้จังหวะใส่
อ่า
ครับ
นะครับอันนี้ให้ชินก่อนรับรองแต่ว่าล้มไหมคุณไม่ต้องกลัวถ้าล้มรถจอดอย่างเก่งก็
ครับ
อย่าเอามือไปยั้งแล้วกันมืออาจหักได้
ใช่
ครับ
ก็ปล่อยมันล้มไปทั้งรถอ่ะ
พูดถึงจังหวะถอดจังหวะใส่เนี่ยจังหวะถอดบิดข้อเท้าอยู่ชินอยู่แล้วจังหวะใส่นะครับแนะนำเหมือนกันการใช้ขวดน้ำเหมือนการใช้เกียร์ทุกอย่างคุณต้องฝึกโดยที่คุณไม่ต้องมองให้ได้
อืม อืมถูก
อ่า
มันจะปลอดภัยมากขึ้นบางคนเนี่ยติดนิสัยว่าต้องก้มไปมอง
ครับ
โอ้ไม่ต้องมอง
บันไดก่อน
อืม
นะครับบางจังหวะเนี่ยเวลาไปออกทริปไปอะไรมันอันตรายนะครับพยายามใช้เท้าเขี่ย
หัก
เขี่ยให้มันได้ตำแหน่ง
หักใช้ปลายเท้าเขี่ย
แล้วมันกดลงไปเอง
ใช่
ครับ
ใช่นะครับที่สำคัญนะครับเมื่อซ้อมเนี่ยวิธีของผมนะอันนี้วิธีพี่ช้างเทคนิคของผมนะครับเพื่อรับมือกับสถานการณ์คับขันกรณีหาอะไรมาขวางโดยที่เราไม่คาดฝันไม่ได้เนี่ย
อ่า
หรือว่าถ้าเราสั่งตัวเองปลดเนี่ยแน่นอนว่าไม่คับขันเพราะเรารู้อยู่แล้วต้องทำ
ครับ
ครับ
ผบ.ทบ.ผมเป็นห่วงนะครับตอนซื้อคลิปใหม่ๆมายืนฝึกเลยฮะ
อืม อ๋อ
มายืนเป็นโค้ชเลยครับบอกว่าปั่นไปเลยเดี๋ยวสั่งเมื่อไหร่ต้องทำนะ
ครับ อ่า
เราก็ปั่นเขาก็ ปล่อยเราเหม่อไปเลยอยู่ดีเขาสั่งปลดเราต้องปลดเลย
ครับ
ปลดให้ทันถ้าช้าไม่ผ่านเอาใหม่
ทันไหม
ทันครับทันเพราะว่าอยากออกมาให้ได้ไงไม่งั้นไม่ได้ออกจากเกาะฮะ
อ๋อ อ่า
ก็ต้องฝึกให้ได้ทำอยู่อย่างเงี้ยครับประมาณ1สัปดาห์กว่าๆเป็นอย่างน้อยแล้วค่อยเอาออกมาใช้ข้างนอก
แล้วล้มครั้งแรกที่ไหน
ล้มครั้งแรกเลยฮะที่ท่าน้ำปากเกร็ดฮะ
โอ้
ล้มแบบไม่มีท่าเลยฮะพื้นม
<laughs> พอออกจากเกาะก็เรียบร้อยเลยั
นออกแนวกระเบื้องไงแล้ววันนั้นฝนตกหมาดๆ
อ๋อ ครับ
เอียงเลี้ยวนิดเดียวเองล้อมันแป๊กไงมันลื่น
อ๋อมันล้มเพราะไม่ใช่เกี่ยวกับคลิป
อ่า
ไม่ฮะทีนี้มันไม่ทัน
แล้วเพราะถอดคลิปไม่ทันเคยไหม
ไม่เคยฮะไม่เคย
โอ้แสดงว่าเป้งก็เก่ง
อืม
นะครับเกือบแค่เกือบ
อ่า เกือบ
นะครับประมาณนั้นนะครับแต่ไอ้ที่ไปชนไปแข่งมาอันนั้นใครก็ถอดไม่ทันนะผมเชื่อ
อ่า
ครับแล้วก็มีเทคนิคอย่างหนึ่งเราก็เหมือนแตะเบรกสมมติว่า
<laughs>
ครับ
คุณออกไปท้องถนนแล้วใส่คลีท
อืม
ครับ
หรือว่าคุณมี เหตุการณ์ข้างหน้าจะต้องเบรก
ครับ
ระยะที่เบรกคุณเหมือนคุณขับรถยนต์น่ะคุณต้อง
อืม
แตะเบรกก่อน
ครับ
ครับ
การที่คุณเหยียบเบรกเข้าไปเนี่ยเลียเบรกเนี่ยคุณก็ปลดคลิปคือจังหวะคุณไม่ใช่หยุด
รอเลย
อ่า
รอเลยเปิดปลดรอเลยของผมเวลาออกถนนก่อนจะกลับบ้านเนี่ย
ครับ
ครับ
ผมพอเข้าชุมชนนี่ผมปลดข้างซ้ายไว้เลยนะมันก็สามารถถีบได้อยู่
ครับ อ่า
ครับ
ปลดไว้เลยข้างเดียวเวลาชุมชนหรือว่ามีรถติดเงี้ย
ครับ ครับ
อ่าครับ
ผมไม่ใส่คลีทนะผมถอดข้างหนึ่งพร้อมที่จะลงตลอด
อืม
อ่า
พอโอเคโฟลที่จะไปได้ก็คลิกเข้าไปใหม่
ใช่
ครับ
อย่าไปใส่ตลอดฮะเวลาออกถนนบางคนนี่เขา
ครับ
safe จัดออกถนนเอาเป้ไป
ครับ
เอาเปลี่ยนรองเท้าเลยแต่จริงๆ
อืม
อ๋อ
แล้วถ้ามีคลีทแล้วควรจะต้องใส่
ครับ
ถ้าไม่ใส่เนี่ยใส่ผ้าใบมันลื่น
ใส่ให้ชินใส่ให้ชิน
อ่า
เวลาคุณใส่ไอ้บันไดเป็นคลีทแล้วคุณไม่ใส่นะใส่ผ้าใบมันเวลามันมีสิทธิ์หลุดพลึดมันจะ
ครับ
อ่า
ทำให้ล้มได้ด้วย
เพราะว่าพื้นสัมผัสมันน้อย
ครับ
น้อย
อาจจะมีบางคนที่ special หน่อยก็คือไปใช้ยี่ห้อ Look Keo Easy ที่เขามีตัว paddle dap คือเสียบเข้าไปอีกทีนึงเพื่อให้เป็นบันไดธรรมดาได้พอถอดออกก็เป็นบันได
อ้าวเหรอ
cleat จะมีรุ่นหนึ่งที่มีรุ่นนี้อยู่
อ้าวเหรอ ของพี่นี่แหละรุ่นนี้เลย
อ้าวเหรอ
แต่ไม่รู้ว่ามีไง
ครับอ่ะส่วนเทคนิคนะครับถ้าได้มาแล้วกลัวล้มฝึกไปแล้วนะครับที่เราคุยกัน
ครับ
ครับ
เทคนิคการควงบันไดให้ smooth คุณมี cleat แล้วคุณปั่นไม่ smooth นี่หรือว่าใช้ขาได้ไม่มีประสิทธิภาพไร้ประโยชน์ที่จะมี cleat มานะครับ
ครับ
พอเริ่มปลดอะไรชินปั๊บซ้อมปั่นข้างเดียว
อืม
เพื่อให้ขาเราเนี่ยควงบันไดได้ดีทั้งสองข้าง
อืม
ข้างปั่นข้างขวาซ้ายก็ถอดไว้นะครับควงบันไดข้างเดียวให้ชินแล้วก็สลับข้างนะครับ
ทีละข้าง
ครับ
แล้วพอใช้สองข้างขาของคุณจะใช้ cleat ได้มีประสิทธิภาพมากที่สุดและคุณจะเห็นผลมากๆจริงๆเวลายก sprint หรือเวลาขึ้นเนินขึ้นสะพาน
ใช่
มันช่วยได้เยอะจริงๆ
มากมากมันจะมีผลกับการที่ขึ้นเนินสะพานมาก
นะครับและโดยส่วนตัวนะฮะเวลาเหลือนิดนึง
ครับ
ถ้าถามว่าตะกร้อกับ cleat เดียวกันผมยืนยันว่าส่วนตัวผมมองว่า cleat ดีกว่าเพราะว่าควงบันไดได้ smooth กว่าและที่สำคัญตะกร้อเนี่ยคุณต้อง match กับรองเท้าของคุณนะถ้ารองเท้าคุณเปลี่ยนคู่หรือว่าวันไหน
อ่า
foot strap ที่มันอาจจะแน่นไปผมว่ามันปลดยากกว่า cleat เพราะมันต้องดึงกระชากออกหลังอย่างเดียว
อ่าใช่
ผมว่ามองไปมองมาอันตรายกว่า
ตอนนี้ตะกร้อแทบ
ครับ
เนาะไม่เห็นเลยนะ
แทบจะไม่เห็นละ
ไม่แทบจะไม่เห็นเลยนะฮะ
แต่พี่ก็จะเห็น foot strap ใน fixed gear มากกว่า
ครับ
ครับ
นะครับอ่ะขอให้มีความสุขสนุกสนานกับการปั่นติดตามกิจกรรมของเราด้วยนะครับและท่านที่จะซื้อ cleat วันนี้ได้รับคำแนะนำไปแล้วไปลองปรับใช้ดู
นะต้องใช้จะสนุกขึ้นอีกเยอะ
ครับผม
ครับผมอ่ะขอให้สนุกกับการปั่นจักรยานและติดตามข่าวสารของเรานะครับจากปั่นเข้าเส้นวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วเราทั้ง3คนลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
ครับสวัสดี
สวัสดีคัร
บ
ครับ
ับ
ปั่นเข้าเส้น